มาครับเจอไก่เก่งหนึ่งตัวนะครับ จะตีเท่าไหร่ตัวเนี้ย ฮะ
วางเฉยวางเฉยๆได้ไหม
ตีเท่าไหร่
ก็วางดูเฉยๆได้ไหมเราไม่ค่อยมีตังค์
โอ้ วางเฉยๆไม่วางอะ จะตีเท่าไหร่เนี่ยไก่อะ
ใหม่ๆเลยนะ
อ่า
ยังไม่เคยเลย
อ่าตีเท่าไหร่
ก็เฮียวางเท่าไหร่ก็วางให้
โอ้ จะตีเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้ ไม่ค่อยมีตังค์ก็วางเท่าไหร่ก็วางดูวางสักสองอันสามอันได้ไหมใช่ไหม
สามอันเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
สามอันเท่าไหร่
สามอันสักห้าหมื่นได้ไหม
สามอันห้าหมื่น ไก่ใหม่เนี่ยนะ
ไม่ คืออันละสองหมื่น
โอ้โห ฮะ
สามอันแสนนึงได้ไหม
สามอันแสนหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวให้นะ โอเค
ไม่ยังไม่เคยเลยนะลูกเจ็ดแปดเดือนน่ะ
โอ้
แต่เอาแค่สามอันแล้วแถมอีกสิบนาที
สามอันแถมสิบนาทีด้วย ตีแสนหนึ่ง
แสนนึงแล้วแถมอีกห้าหมื่น
โอ้โห
แสนห้า ไม่ค่อยมีตังค์
ไม่มีตังค์ไหนดูตังค์ในกระเป๋าที่มีเปล่า
แต่มีตังค์มาล้านเดียว
ล้านเดียว ไหนดูตังค์ที่ล้านเดียว ดูตังค์นะครับล้านเดียวนี่นะครับ ตังค์นะครับ มีเป็นแสนเป็นล้านนะครับ โอเคเดี๋ยวหาคู่ให้